เพิ่นมาติดตั้งนะพี่น้องประตูไม้สักนะประตูไม้สัก ไปเบิ่งกันครับพี่น้องนะครับ ช่างมาติดตั้งแล้วนะครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วสองบานนะครับ ไปดูกันเป็นยังไง มาติชมได้พี่น้องครับ สวยงามบ่นะครับ สั่งเพิ่นมาจากที่สะเกษนะพี่น้อง อืมนะครับ โอ้ยงั้นหนีนะซุ่มหนีหนีหนี ไป เบ้ย ประตูใหม่ โอ้ยแบบงาม จอย
คัดแล้วอัน คัดละว่าคัดมาเปลี่ยนเรียกคัด จังว่าจังว่าราคามันแพง นะ จังว่า คัดนี่นะนี่
โอ้ย สุดคือสุดอะไร
เปรียบไปเรื่อย
สวยมาก อ๋อมันไม่ถึงใช่ไหมข้างบน
อืม
ต้องเสริม โอ้ย ไฟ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 
ได้แล้วพอละ
สีอะไร
อืมสวยงามตามท้องเรื่อง สวยงามตามท้องเรื่องไหมครับ ได้ปะ
โอ้ย
ฮะ
เอาเป็นบางอ่ะ เวลาเขากวาดมันจะมาเป็นผัก
แมนถูกต้องครับ
นี่นะคะ เป็นกระจกนิรภัยทั้งสองบาน สวยมาก ดาวคอยสร้างให้เราแบบนี้แล้วไม่สวย
โอ้งามเลยเนาะประตู
ยังไงฝนมันจะมาสาดใส่
อืมสวยงาม สาดก็จะเป็นยัง
มันล่มมาทั้งผีเนาะยามฝนตกมันก็คือแล้วบ่เลียเลย
กันจาได้ใส่
มันเหลียวเด้อ
กันสาดมันสิงามเนาะ
ที่มันเหลียวเดียว
กันจาได้ใส่ยาย
แต่การถือประตูอ้อ
สั่งมันติดตั้งอยู่น้อง
มาแล้วกำลังติด
ทีมงาน ห่วยว่าตัวเดียวงามกว่าประตูใหญ่
อันนี้แล้วงามกว่า อาจารย์รุ่นงามกว่า
โน้เพิ่นเห็นงัว
เหมือนเห็นว่า
เอออันนั้นก็อันนั้นงามเหมือนกัน
เพิ่นเห็นงัว
อ้าวเดิน
ตัวนั้นงามเหมือนกันนะตัวนั้นอะไร
อันนี้งามงามคนละแบบมัน
เดี๋ยวไปเอาไหม
เออ
กระจกใหญ่กว่าไง
เอาอีบอยอีบอยอีบอยไป
มัน
อืม
เอาเลย
กระจกใหญ่กว่าตัวนี้
อืม
กระจกตัวนั้นมันเต็มกว่าตัวนี้
บอนะเว้ย
เอาบ่นั่นเอาบ่
บอ
บ่ เขาท่าแล้วมัน
บอ
สวยมาก
ถึกใจอยู่
เห็นปะ
เจ้าของบ้าน
เอาบ่ เอาบ่
ถึกใจอยู่เจ๊
เอาบ่นั่งเอาบ่
อืม
บูเอาบูเอาบู
ปกติข้าวเดียวได้เนาะ ติดบ่โดนเลย
อืม แมน
ระหว่างประมาณบ่ายสามโมงสี่โมง
เงินไม่ได้บ่ ไม่เอา ไม่ไหว
พามาชมประตูพี่น้อง
ดูการที่ว่าตัวนั่น อืม
โฆษณาร้านนะครับช่าง สั่งมาจาก สีเกียรตินะครับ
ครับผม
สีเกียรติสีเกียรติมีซื้อร้านมาไหนครับ
โชคทวีทรัพย์การช่าง
โชคทวีทรัพย์การสร้างพี่น้อง
ครับผม
ผู้ใดสนใจเนาะ ใครสนใจอยาก ได้ประตูแบบบ้านโอ๊ตเยานะครับ โชคทวีทรัพย์การสร้าง เพจไม่แล้วเนาะครับนี่
ครับผม
เพจเก่าอัน มันปิวครับ
บ่เพจเพจเก่านั่นแหละแต่ตอนนั้นมันเป็นเพจผมซื่อๆ
เพจ อ๋อผมก็ว่าอยู่หาหากันบ่พอ
ครับ
<laughs> สาวหนึ่งหากันบ่พอ
ครับเพจมันจะเป็นโชคทวีทรัพย์การช่าง
โอเคครับผมโชคทวีทรัพย์การสร้างพี่น้องสนใจนะครับ ราคาก็บ่แพงพี่น้อง กันเองนะครับโทรไปคุยกับเพิ่นได้นะครับผม
เอา เอาไปใส่แหละมันติดกี่ดิน
โอ้คิดถึงเนาะสีนี้เนาะ <laughs> คือมันเอาสีแดง คือแล้วมันจะออกดำแล้วสีมันยุ่ง
แม่นครับ มันดำมันก็บ่สวย
ว่าเราดู ต้องอัน ใหญ่กว่าอยู่
เออตัวนั้นกว้างกว่า ตัวนี้มันสองเมตรห้าสิบ
ตีชอบเลยนะครับพี่น้อง
ปูเบียงนี่อยู่ว่าง ปูอยู่ว่ะ
ว่าจะบ่
ปูได้
อย่างมันบ่งาม
ปูหมองปูหมองบ่ ราดปูนไป น้ำเนาะ
ซื้อมาไปปลูกใส่บ้านลงรถ
ซุ่มใด
ซื้อมาไว้เลยได้อนั่น
อันใด
กระเบื้อง
ดำน่ะ
เออ
ดำเอาไปปูลงรถ ซื้อมาใส่อีกนั่นพ่อดำนะเขาซื้อมาจากแผ่น
อันห้องน้ำเพิ่นสิปูให้ส่ำใด ปูแต่ในห้องน้ำหรือว่าปูใน
ปูจะได้ของน้ำ
ปูแต่ในห้องน้ำ
อืม
ปูทั้งหน้าห้องน้ำบ้านซุมนั้น
อืม
อันนี้ก็บ่ต้องปู
ปูรอของน้ำก็มองตาผา
มองหัน
มันตากผ้ามองตั้งเครื่องซักผ้าบ่
อืม
เออนั่นล่ะรอนั่น
อืม ปูรอมัน
อันนี้ก็แล้วได้พี่น้อง
ต้องปู
ความสะอาดง่าย
ให้พ่อพอดี
ทีนี้ก็กำลังเสร็จนะครับกำลังโอบเสา ลงรถ ลงรถหกเมตร จอดได้สี่คันพี่น้องนะครับ
ลงลงรถก็ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ อันนี้เพิ่นก็สิเฮ็ดเป็นเสาโชว์ทาสี เอาสีใดเนาะ
หึ
เอาเอาสี
เอาสีไปน้ำกันกับเสานี่นะสีออกดำๆ
ว่าเอาสีอ่อนก่อนนี่ไหมอ่อนกว่ากัน
อืม กูซุ่มนี่เพิ่นนั่น
อืม
อีพ่อว่าดีละ
อืม
ปูทั้งนั้น
อืม
พอปูตัวนี้เห็นปะ
เนาะเฮ้ยเนาะเออปูห่อนนี่นะ
ปูตัวนี้มาบ่ ตัวเสานี่มา
ปูนี่
มองเครื่องซักผ้า
อืมปูก็นี่ ท่านเลี้ยงกับปูแล้วปูมันทั่วรถแล้วนะ ท่านเลี้ยงกับปูแล้ว
โอ้ร้านก็จะกระเทียมบ่
อืม ปูหอบรถแล้วท่านเลี้ยงกับมันก็งามตัวละ
ห้องน้ำ อันนี้ห้องน้ำข้างนอกนะครับ
ยี่สิบ เท่าไหร่ตารางที่เขาซื้อมาเลย
เท่าใดจำบ่ได้กันนะ
นี่พ่อแต่นี่หรอวะมานี่เลย
อืมอืมพ่อนี่แหละ
พออยู่ดอก
ระยะมันซ้ำกัน
นี่แหละ มองนี่แหละ
อืม คุณเดี๋ยวปูจอด
อยู่ที่นี่
ปูจอดเงี้ยอืม เพื่อนที่เพิ่นจะมองนี่ว่าจ้ากันท่านปูจอดนี่
ที่เลยจ้ะ
ปูจอดตัวนี้งามเนาะ ออกมาก็มาเลยด่วนมันจะงามเป็นบ่ ปูจอดเนี่ย
โรงรถใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ
วันนี้ห้างเล่นนะพี่น้องห้างเล่น
อีแม่พาหมองนี้คือว่าจอดมาสั่น
แซ่ เป็นห้างเล่นเนี่ยเขาจะเป็นใส่ห้างเล่น
เออมันไปห้องเรียน มันก็ว่าจอดแล้ววานก็เป็นจังซี่มันก็สิว่าไหลล่องล่อง
ใส่ห้างเล่นแบบ
เลโซ่แซงลิ้นได้
เป็นมัน
มันจะไปลงท่อหมองเดียวนะ
มันเป็นอัน
จะลงผุนมั้งหรือลงไหนล่ะ
มันเป็นห้องเรียนซ่อน
แม่นครับ
ซ่อนอยู่ในอันนี้นะมันก็จะเดียวบ่เห็นมันแบบโซ่ทั้งนั้น ประตูสวยมาก
ที่ชมได้ไปน้องพามาชมประตูนะครับช่างกำลังติดตั้งอยู่
ห้องนี้เพิ่นก็สิใส่ให้บ่
แม่น
คืออยู่เรื่องยังไง
บรรยากาศ
โอ้ยเสียนกเสียใจเนาะ
ตอนแรก โอ้งามมากแล้วประตู
งามบ่ล่ะงามบ่บ้านนี้ก็จะงามกว่าบ้าน
จบครับ ฮะ
มันบ่ต่างค่ะ
เออตอนนั้นกระจก
ลายคือกันซ้ำมีบอกเดียวแต่บ่
ตัวนี้มีลายทองไง
ตัวนั้นกระจกใหญ่กว่าเด้ กระจกตัวนั้นกันงามกว่า
กระจกไพลานี่บ่
อืม
ว่าตัวนั้นใหญ่
กระจกไพลานี่
เดี๋ยวว่าบ่คิดก่อนแล้ว
หืม
เออนะมันใหญ่กว่ามันเป็นจังซี่อันนี้มันเป็นวงกลม มันสิออกเป็นคือกัน
เจ้ายังใส่บาตรบ่ พ่อ
จะไปเปิด
สวยงามตามท้องเรื่อง
โอ้คนไหนก็จะยกตัว อันนั้นก็เต็มพอดี
ในว่าอันนี้น้อยกว่าซั่น
ความสูงมันเท่ากัน เอาอย่าง
จ้างจ้างไปนอนน้ำแนวมาแรง
บัวค่ะ อันนี้เขา สร้างประตู
โอเคครับผม
สวย